สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับมื้อนี้ก็ เวลาประมาณอ่า ห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับมื้อนี้อยู่บ้านอ่าป่าป่า ป่าสุ่มนะครับตำบลอุ่มเหมาอำเภอธวัชบุรีจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็ อ่าพาพี่น้องนะครับเป็นครั้งแรกนะครับของบ่าวเบียร์ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีนะครับ บรรยากาศการทำงานของอ่า พี่ๆ staff นะครับพี่ๆ convoy นะครับ นี่ครับตอนนี้ห้าโมงกว่าๆแดดก็ยังอ่าร้อนอบอ้าวนะครับ นี่บรรยากาศก็ อ่าต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับมือ mix ที่หล่อที่สุดเพิ่นกำลังต่อ mix นะครับ เอาเข้าบ่ได้เลย <laughs> ต้องเข้าทางพี่นะครับ นี่นะครับเป็นก็ นะครับสวัสดีครับอ้ายครับ ไอ ผมเป็น เอฟ ซี อ้ายเด้อครับ ติดติดตามอ้ายมาโดนเติบแล้วครับ นะครับ
เฮ้ยม่วงคือเขา
เขาก็ทำงานแล้วบ่ค่อยเว้านำนะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่ครับจานแบ่งคนหล่อนะครับ นี่ครับ เป็นจั่งใดนะครับมื้อนี้ผู้สาวเป็นตาหลายบ่ครับคาดการณ์ว่า คือบ่มีความคิดเห็นหยังเลยบ่ครับ
ไม่พอพี่นะครับช่วงครับ
อ๋อครับผม
เขาเพียยังไม่ได้ครับช่วงนี้ครับ
อ๋อครับครับเอาเฮ็ดเฮ็ดงานเลยครับครับ
ช่วงนี้เขาเพียยังไม่ได้ครับ
<laughs> นี่ครับ เพิ่นก็กำลังกางเต็นท์นะครับทางนี้นะครับ โอ้นี่ครับสวัสดีชันกำลังถอยครับ เลยมาเลย มาเลย
อาจารย์ ที่หลังก็ได้พอ พอบอกเขาแล้วว่าหลังหกโมงก็ลงก็ได้ ให้รถเขาออกเขาเรียบร้อยก่อนเขาจะเข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอันนี้น้องมานะนะครับ <laughs> นี่ครับตู้ก็เอาขึ้นเรียบร้อยนะครับ โอ้ ได้หยังกินข้าวน้อครับ ครับเอาเลยครับเป็นตาแซ่บแล้วหอมห่วยๆได้หยังกินครับมื้อนี้ครับ อ๋อแกงเขียวหวานนะครับโอ้ เมนูไก่นะครับ
เอ๊ะไก่ตัวนี้มันมันไหม
<laughs>
มัน
มันไหนไก่
ไก่มัน
ไก่มันเด็กก็จะครับ
ไก่มันเนาะไก่
นะครับทางอ่าผู้เพิ่นเฮ็ดหน้าที่เพิ่นแล้วเพิ่นก็พักเมื่อยกินข้าวกินน้ำนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของอ่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะประดับติครับต่อไปเออประดับเพราะว่าเอ่อโครงสร้างแล้วแล้วโครงสร้างเครื่องเสียงแล้วแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นประดับ <laughs>
อ้าว ผู้เชี่ยวสนามมากกว่าน่ะ
<laughs> นะครับก็เป็นบรรยากาศเนาะนี่เอ่ออ่ะฝั่งช่องหลักช่องใหญ่หรือว่าช่อง อันนี้เพิ่นก็ลงแหน่แล้วอันนี้ก็เป็น <laughs> ช่องบ่าวเบียร์นะครับจั่งใดฝากพี่น้องเบิ่งแหน่เด้อครับฝากเอ่อกดติดตามนะครับเบิ่งคลิป นะครับ ก็สิบ่ทันคล่องปานใดนะครับเป็นเตือนๆอยู่ <laughs> นี่นะครับอ่ะก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับทีมเวทีเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ อ่าเพิ่นเป็นอ่ารับผิดชอบหน้าที่ไผมันแต่ก็เพิ่นก็น่าจะเข้าแป๊บเดียวนะครับ นี่ขึ้นโครงสร้างแล้วแล้วก็ไฟประดับไฟติดตั้งไฟก็น่าจะเสร็จนะครับ นี่ครับฮ้านนี้ก็กำลังตั้งนะครับ นี่นี่เพิ่นก็ หาหม้องอยู่หม้องเซาหม้องพักผ่อนนะครับ นี่นะครับ ครับไปสวัสดีครับ <laughs> พี่สวนกินข้าวยังอะครับอ๋อ <laughs> นะครับ นี่ครับครับ พี่สวนเพิ่นก็เป็นโชเฟอร์เก่านะครับนี่ มาขอความรู้จากเพิ่นแล้ว <laughs> นะครับ อ่าเป็นการแนะนำนะครับอ่าการทำงานสำหรับรถตู้แอดมินนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ เอ่อมื้อนี้สนามกว้างขวางนะครับเป็นงานบุญบั้งไฟน่าจะมีเก็บบัตรเข้างานบ่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นอ่า ล้อมรั้วสังกะสีนะครับ เอ้า <laughs> สวัสดีครับอ้าย <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับ
พนักงานใหม่แต่หน้าเก่าแล้วเกิน
<laughs> ช่วงนี้ตกงานไม่มีรถแห่แล้ว
จักมือปะเนี่ย
<laughs> อะไรครับ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆครับเพิ่นก็ว่าให้มานี่เลยเหรอครับ
ดีตัวหล่าใครกับผมนี่เนี่ย
<laughs> ฝากฝากนำแหน่เด้อครับ
เออฝากแห้งแห้งดีตัวมาไทยคอนเทนต์ทั้งหลายตัวไทยแต่วงใหญ่เนาะแห้งหลายตัว
<laughs> ครับ
สนุกตัว
แต่มันก็มีงานค้างอยู่สามสี่งานนะครับเดือนหน้า
เออว่ายากดอก
<laughs> ครับ
คนที่ตามอะไรเลย
หมื่นหกแล้วครับอ้าย
ฝากช่อง
โอ้
ฝากช่องเบาตุ้ยลำเพื่อน Official นะครับเด้อ
โอ้ยอย่าว่านะครับจั่งใดก็ฝากเอ่อ เอ่อ
ฝากช่อง
ช่องพี่ตุ้ยนะครับฝากช่องบ่าวเบียร์พี่ละ
ฝากช่องให้นะครับเด้อ เออแล้วสิผ้านั่นดอก
นะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวยางน้ำคนอ้ายคือเก่าแล้วครับ
ไปไปย่างทั้งแอดมินตัวแอดมินทั้งได้เกี่ยวของมันแอดมิน
เออ
พอแอดมินทั้งหน้าซึ่งเจ้าตามหลัง
ว่าตุ้ยยอดตัวเองตกแล้วว่าตุ้ยอ่ะ
ช่วงนี้ไปเอาช่องใหญ่อย่างเดียวไปช่วยช่องใหญ่อย่างเดียว
ช่องใหญ่อย่างเดียว
นะครับนี่สำหรับเป็นกะเป็นยูทูบเบอร์นะครับตุ้ยครับ แนะนำดีครับ เอาจังใดคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ